อ่ะดูแต่รถใหญ่ดูรถเล็กบ้างครับสวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ คูโบต้าครับหรือป่า โอ้ เสียเชิดครับ โอ้โหป่ามิดเลยนะ โอ้ ใช้สองคันครับโคมัตสูรุ่น7 60กับคูโบต้า คูโบต้าเท่าไหร่นะนี่30หรือเปล่า ไม่เห็น เขียนบอกครับคอนโซลถอดออกเอา ดินสมองครับ ถ้ารถใหญ่ไม่แน่จมเลยแหละงานนี้ เร็วเหมือนกันนะ คูโบต้า นี่ครับเป็นคนทนน้ำมันแล้ว ถ้าลูกหมากจะขับยากครับ นี่ครับนี่ เท่าแก่นะครับนี่เท่าแก่ขับเองเลย คันนั้นก็เท่าแก่ขับครับนี่ โอ้มีแต่เท่าแก่ขับเองเลยครับ ทุกวันนี่ งานน้อยครับจ้างคนขับก็ไม่ไหว โอ้เร็วครับเร็ว จดจ้าดเลยครับ งานเหมาครับนี่ โอ้เร็วครับเร็วคันนี้เร็วมากเลยคูโบต้า มีการกดดูด้วย เลยไม่จมหรอก แค่นั้นแหละ <laughs> โอ้ยจมยากครับรถเล็กนี่ ไอ้จมก็เอาไม้มา รองก็เดินได้แล้ว ถอยครับถอย อันตรายครับ น่าซื้อใช้อยู่ นี่โอเห็นยี่ห้อแล้ว KX 91-3 ครับ เสียเชิดลุยเองเลย เสียเชิดพลับพลาชัย โอ้โอ้ เถาวัลย์ครับยาวเฟ้ยเลย ตรงนี้เป็นที่โฉนดนะครับเป็นที่ สวนรกร้างครับ ไว้นานครับจนเหมือนป่าเลย โอ้เร็วครับรถเล็กนี่คล่องมากเลยปืดปาดปืดปาดเลย ถ้ารถใหญ่มีสิทธิ์จมครับดินแถวนี้ ดินสมองครับ เพราะว่าน้ำขังตลอดเลย ฝนมาก็อยู่ตรงนี้เลยครับ แค่นั้นแหละ ไปได้อยู่ กดไปกดมาเดี๋ยวจมเนื้อเสีย ไม่ต้องกดขนาดนั้นหรอกเสีย <laughs> ไปรถเล็กไม่ต้องกลัวหรอก เอาถอยแล้ว ไปเลย อ๋อไม่จมหรอกเชิด
จม
ไม่จมไม่จมรถเล็กไม่เป็นไรหรอก
จม100% เอาไม้ก่อน
<laughs>
มันมีไม้ที่ตัดไว้
โอ้เอาไม้
ไม้นู้นเออ
มารอง โอ้กันไว้กันไว้ ในช่วงที่เสียเชิดไปหาไม้ครับเราดูคันนี้ก่อนครับ โคมัตสุ60รุ่น7ครับ ใจเย็นมากครับไปเรื่อยๆโอ้โห คนนี้ก็เท่าแก่ขับเองครับคันนี้ก็เท่าแก่เหมือนกัน มีแต่เท่าแก่เลย โอ้เสียเชิดเอาไม้มาแล้วครับแบกมาแล้ว นี่ครับมี โอ้ชี้แล้วครับโอ้จมข้างหนึ่งแล้ว
โอเคนะ
<laughs> เอา โอเคครับขึ้นไม้แล้ว ติดตามดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ